สวัสดีค่ะ Welcome to my Poppo Channel. Let's talk about everything นะคะ ช่องนี้ก็เป็นช่องที่พูดถึงเกี่ยวกับ Daily Reading หรือการอ่านหนังสือทุกๆวันเนาะ หนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้าน เราก็มาถึง Love Life อี พี ที่สี่นะคะ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สองห้าหกเจ็ด นะคะ เราไปฟังกันเลย แฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งที่สอง คนรวยเล่นเกมการเงินเพื่อเอาชนะ คนจนเล่นเกมการเงินเพื่อไม่ให้แพ้ คนจนเล่นเกมการเงินในแบบตั้งรับมากกว่าเชิงรุก ขอผมถามอะไรสักข้อนะครับ ถ้าคุณเล่นกีฬาหรือเกมอะไรก็ตาม โดยเอาแต่ตั้งรับ คุณจะมีโอกาสชนะในเกมนั้นมากแค่ไหน คนส่วนใหญ่คงเห็นพ้องต้องกันว่าโอกาสคงมีอยู่เพียงน้อยนิด หรือไม่ก็เป็นไปไม่ได้เลย กระนั้นคนส่วนใหญ่ก็ยังเล่นเกมการเงินด้วยวิธีตั้งรับ จุดประสงค์หลักของพวกเขาคือเพื่อความอยู่รอดและความมั่นคงปลอดภัย ไม่ใช่เพื่อความร่ำรวยและเจริญรุ่งเรือง แล้วเป้าหมายของคุณล่ะ จุดมุ่งหมายของคุณคืออะไร เจตนาที่แท้จริงของคุณคืออะไร เป้าหมายที่แท้จริงของคนรวยคือการมีฐานะอันมั่งคั่งและมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ พวกเขาไม่ได้อยากมีเงินแค่พอใช้ แต่อยากมีเงินจำนวนมหาศาล แล้วเป้าหมายหลักของคนจนล่ะ พวกเขาอยากมีเงินพอสำหรับจ่ายใบแจ้งหนี้ต่างๆ และถ้าจ่ายได้ตรงเวลาด้วยยิ่งเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ ขอผมย้ำอีกสักครั้งถึงพลังแห่งความตั้งใจ เมื่อคุณตั้งใจจะมีเงินแค่พอจ่ายใบแจ้งหนี้ คุณก็จะมีเงินเท่านั้นจริงๆ พอแค่สำหรับจ่ายเงินจำนวนนั้น ไม่ขาดและไม่เกินมาสักเซน พวกชนชั้นกลางดีกว่านิดหน่อย อย่างน้อยก็หนึ่งขั้น แต่แย่ตรงที่มันเป็นเพียงระดับขั้นเล็กๆ ในบรรดาคำเป็นล้านคำในพจนานุกรม พวกเขาดันเลือกคำคำหนึ่งมาเป็นเป้าหมายหลักในการดำเนินชีวิต คำคำนั้นคือคำว่า อยู่อย่างสบาย ผมไม่อยากเป็นคนแจ้งข่าวร้ายเลย แต่ขอบอกว่าการอยู่อย่างสบายกับการเป็นคนรวยนั้นแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน ผมต้องยอมรับว่าผมก็ไม่รู้เรื่องนี้มาตั้งแต่แรก แต่หนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ผมเชื่อว่าตัวเองมีสิทธิ์เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาก็คือ ผมเคยผ่านมาแล้วทั้งสามสถานะ ผมเคยถังแตกสุดๆ จนต้องยืมเงินหนึ่งดอลลาร์มาเพื่อจ่ายค่าน้ำมันรถ ขอสาธยายรายละเอียดอีกสักนิดนะครับ อย่างแรกรถคันนั้นไม่ใช่ของผม และอย่างที่สอง เงินดอลลาร์นั้นมาในรูปของเหรียญยี่สิบห้าเซนต์สี่เหรียญ คุณรู้ไหมว่ามันน่าขายหน้าแค่ไหนสำหรับผู้ใหญ่ที่ต้องจ่ายค่าน้ำมันด้วยเหรียญยี่สิบห้าเซนต์สี่เหรียญ เด็กปั๊มมองหน้าผมราวกับผมเป็นพวกหัวขโมยที่ชอบทุบตู้หยอดเหรียญ จากนั้นก็ส่ายหน้าแล้วหัวเราะร่วน ไม่รู้ว่าคุณจะนึกภาพออกไหม แต่นั่นเป็นหนึ่งในจุดตกต่ำสุดๆในชีวิตด้านการเงินของผม และโชคร้ายที่มันไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์เดียว ผมขอขยับขึ้นมาได้อีกหน่อย ผมก็มาถึงขั้นอยู่ได้อย่างสบาย การอยู่อย่างสบายก็ดีพอใช้ได้นะครับ อย่างน้อยคุณก็สามารถไปร้านอาหารดีๆเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศได้บ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วผมก็สั่งได้แต่เมนูไก่ จะว่าไปเนื้อไก่มันไม่ได้แย่อะไรหรอก ถ้านั่นคือสิ่งที่คุณอยากกินจริงๆ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันมักจะไม่ใช่น่ะสิ อันที่จริง คนที่มีฐานะปานกลางมักเลือกอาหารโดยพิจารณาจากฝั่งขวาของเมนู หรือที่เรียกว่าการสั่งโดยดูราคาเป็นหลักนั่นเอง คุณจะสั่งอะไรสำหรับมื้อค่ำคืนนี้ดีจ๊ะที่รัก ฉันขอจาน เจ็ดจุดเก้าห้า ดอลลาร์นี่ก็แล้วกัน ไหนดูซิว่ามันเป็นอะไร เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ ไก่นี่เอง เป็นครั้งที่สิบเก้าของสัปดาห์ เมื่อคุณมีฐานะปานกลาง คุณจะไม่กล้าทอดสายตามองส่วนล่างของเมนู เพราะถ้าทำอย่างนั้น คุณอาจเห็นสุดยอดคำต้องห้ามในพจนานุกรมของชนชั้นกลาง นั่นคือคำว่า ราคาตามน้ำหนัก และแม้คุณจะอยากรู้ คุณคงไม่มีวันถามว่าอาหารจานนั้นราคาเท่าไหร่กันแน่ ข้อแรก เพราะคุณรู้ว่าคุณจ่ายไม่ไหว ข้อสองคือ มันน่าขายหน้าเมื่อบริกรทำหน้าเหมือนไม่เชื่อคุณ พอเขาตอบว่าอาหารจานนี้ราคา สี่สิบเก้า ดอลลาร์ แล้วคุณบอกเขาว่า รู้อะไรไหมครับ ไม่รู้เพราะอะไร อยู่ดีๆ คืนนี้ผมก็อยากทานไก่ขึ้นมากะทันหัน ผมต้องบอกว่าโดยส่วนตัวแล้ว หนึ่งในเรื่องที่ดีที่สุดของการเป็นคนรวยคือ ผมไม่จำเป็นต้องดูราคาอาหารในเมนูก่อนสั่ง ผมกินสิ่งที่ผมอยากกินได้โดยไม่ต้องสนว่าราคาเท่าไหร่ ผมยืนยันได้เลยว่าผมทำอย่างนั้นไม่ได้ตอนที่ผมถังแตกหรือมีฐานะปานกลาง สรุปก็คือ ถ้าเป้าหมายของคุณคือการมีฐานะพออยู่ได้อย่างสบาย เป็นไปได้มากที่คุณจะไม่มีทางร่ำรวย แต่ถ้าเป้าหมายของคุณคือความร่ำรวย คุณจะลงเอยอย่างสุขสบายมากทีเดียว หลักการแห่งความมั่งคั่ง ถ้าเป้าหมายของคุณคือการมีฐานะพออยู่ได้อย่างสบาย เป็นไปได้มากที่คุณจะไม่มีทางร่ำรวย แต่ถ้าเป้าหมายของคุณคือความร่ำรวย คุณจะลงเอยอย่างสุขสบายมากทีเดียว หนึ่งในหลักการที่เราสอนในคอร์สสัมมนาคือ ถ้าคุณเล็งดวงดาวอย่างน้อยคุณก็จะยิงถูกดวงจันทร์ คนจนไม่เล็งแม้กระทั่งเพดานบ้านตัวเอง แล้วพวกเขาก็นั่งสงสัยว่า ทำไมตนจึงไม่ประสบความสำเร็จ แต่ตอนนี้คุณคงรู้แล้ว เราจะได้ในสิ่งที่เป็นความมุ่งหมายที่แท้จริงของเรา ถ้าคุณอยากรวย เป้าหมายของคุณต้องเป็นความร่ำรวย ไม่ใช่แค่มีเงินพอจ่ายใบแจ้งหนี้ และไม่ใช่แค่พออยู่ได้สบาย ความรวยก็คือความรวย ประกาศเจตจำนง วางมือทาบหัวใจแล้วพูดว่า เป้าหมายของฉันคือการเป็นเศรษฐีเงินล้านและรวยยิ่งกว่านั้น เอานิ้วชี้แตะศีรษะของคุณแล้วพูดว่า ฉันมีสมองเงินล้าน ข้อปฏิบัติสมองเงินล้าน ข้อที่หนึ่ง เขียนจุดมุ่งหมายด้านการเงินสองประการที่แสดงให้เห็นถึงเจตนาที่จะสร้างความมั่งคั่ง ไม่ใช่ฐานะปานกลางหรือความยากจน จงเขียนเป้าหมายสำหรับ กอไก่ รายได้ประจำปี ขอไข่ มูลค่าสินทรัพย์ ตั้งเป้าหมายที่เอื้อมถึงในระยะเวลาที่เป็นไปได้ แต่ในขณะเดียวกันก็จำไว้ว่าจงเล็งดวงดาว สอง ไปร้านอาหารสุดหรูแล้วสั่งอาหารในเมนูแบบราคาตามน้ำหนัก โดยไม่ต้องถามมันว่าราคาเท่าไหร่ วงเล็บถ้ามีงบน้อยให้แบ่งกันจ่ายกับเพื่อนก็ได้ ปลอห้ามสั่งไก่ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ แฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งที่สอง ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดี มีความสุข เตรียมตัวต้อนรับปีใหม่กันนะทุกคนค่ะ เดี๋ยวพบกันใน อี พี ที่ห้า พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ